ที่ฟิล์มธนภัทรค่ะ ฟิล์มเท่าไหร่ลูก
87,000 บาท
87,000 บาท แต่การที่ฟิล์ม ประมูลของกลับไป เหมือนเขาก็ชื่นชมความหล่อกันเองอย่างเงี้ยเหรอ และ แม่ของแม่ของแม่ของแม่จะประมูลค่ะคุณปูปรายาค่ะ
อยากได้น้องกะเพราค่ะ90,000ได้ไหมคะ
คุณปูปรายาค่ะ ผู้หญิงเราอ่ะพอสวยด้วยมีเงินด้วยแล้วเปย์มันดูมีเสน่ห์มากตอนนี้เป็นการตีกันระหว่างคุณวุ้นเส้นกับคุณปูปรายานะคะ 80,000 นะคะเต้ยกับนิชายังถือว่ารุ่นเล็กนะคะยังไม่เปย์นะคะพี่ขวัญค่ะ ข้ามเลยนะคะพี่ขวัญข้ามเลยตอนนี้คุณปูให้ 90,000 ใช่ไหมคะ 90,000 ครั้งที่หนึ่ง เป็นฝั่งพี่เจี๊ยบ ฝั่งคู่ค้าวัตสันค่ะ แม่อย่ายอมนะคะ เขาไปที่ 90,000 คุณปูปยาอยู่ที่ 90,000 ค่ะพี่เจี๊ยบ
ถ้าสวยแล้วเปย์จะดูดีมาก
สวยแล้วเปย์แล้วสู้ด้วยมันยิ่ง 90,000 แล้ว
107,000
107,000เป็นการต่อสู้ที่
เดือดมากเดือดมากครับผม
กะเพรา ยังไงดีครับลูก 107,000 แล้วกะเพรานั่งไม่รู้อีโหนอีเหน่อยู่ตรงนั้นนะคะ
รู้เรื่องหรือเปล่าครับนะ
กะเพรายังไม่รู้ตัวว่าตัวเองมีมูลค่าขนาดนี้ 107,000 แฟนคลับสู้ไหมคะ แฟนคลับส่ายหน้าแบบไม่คิดเลยสู้ไหม ไม่ 107,000 ครั้งที่หนึ่ง 107,000 ครั้งที่สอง ว้าย สวัสดีค่ะ จากแบรนด์ไหนคะ
ว้าว
ทั้งสวย ทั้งชาญฉลาด เราไปที่ 107,000 แล้วเคที่ดาวกับลิพิตจะช่วยไปที่
127,000
127,000 ค่ะ 127,000 นิชายังแข็งใจอยู่เหรอลูก แม่เห็นหนูเม้มปากนะ หรือมุกดาจะสู้ล่ะลูก แกงมิสแกรนแม่ไปไหนซูซี่ หรือเราจะไปไหมลูกซูซี่บอกไม่เอาซูซี่ถอยเนาะเอาละค่ะตอนนี้อยู่ที่ 127,000 127,000 ครั้งที่หนึ่ง คิดดีๆนะคะ กะเพราของกราฟจะกลับบ้านไปกับคุณพร้อมการถ่ายรูปบนเวทีร่วมกันและลายเซ็นด้วย 120,000 เอ๊ะพี่พูดถูกหรือเปล่า
127,000ครับพี่
พี่นอนน้อยมากเลยครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
127,000 ครั้งที่สอง พี่วุ้นคะ แม่ไม่เคยแพ้ใครนะว้ายคุณลูกค้า จากแบรนด์อะไรคะทานโทษ
จาก 4U2 ค่ะ
For you too กราฟลูก
ครับผม
เมื่อกี้ไปที่ 127,000 แล้วค่ะคุณพี่
177,777
เอาล่ะ เลขมันจำง่ายโอปอ 177,777 บาท
เลขสวยครับเลขสวย
เลขสวย เพราะวัตสันเรากำลังจะทะยานไปถึงปีที่ 1,777 เหมือนกันนะคะ 1,777 ครั้งที่หนึ่ง พันอะไรโอปอ 170,000กับช่วยแม่จำเลขนะลูก
ได้เลยครับ
177,777 ครั้งที่หนึ่ง for you two นะคะ เราจะจารึกแบรนด์นี้ไว้ 177,777 ครั้งที่สองแบรนด์อื่น เอาละค่ะ คุณเจี๊ยบคะ คุณเจี๊ยบมาจากแบรนด์
ยูสรีนค่ะ
Yes
ความยูซรีนแม่เขาก็สู้อยู่แล้ว เพราะแม่เขาเป็นพันธมิตรกับวสันต์มาพันกว่าปีเหมือนกัน แม่เราไปที่เท่าไหร่
217,700
217,700ค่ะแฟนคลับไม่ยอมแฟนคลับสู้ นายแฟนคลับกลับคือเฝ้ามองความสำเร็จเนาะเราเฝ้ามองความสำเร็จ
สายหัวอย่างเดียว
เราปั่นให้เขาไปได้อย่างนี้เนาะ 217,777 ใครให้มากกว่านี้คะ 2,000 เอา
200,000ครับ
ขอบคุณลูก 217,777 หนึ่งตอนนี้คุณเจี๊ยบยูซรีนนั่งยิ้มแล้วนะคะ แพลนวนรถมารับตุ๊กตาแล้วนะคะ 217,777 สองคุณนัทนิสามณีไปไหนคะ เอาไหมคะ 217,770 คุณพระ for you to สู้ค่ะ ยังไงคุยกันดีๆ พี่อย่าขว้างป้ายกันนะคะ คุณทาง for you to ให้ที่ยังไงดีคะ
เอาเป็น270,000
ว้า
270,000 บาทค่ะ พี่เจี๊ยบกำลังถามไปทางนายทุนอยู่นะคะ ก่อนก็ที่เล็กพี่มาในทุนอยู่ว่าโอนเงินมาก่อนไหมโอนเงินมาก่อนไหม ตอนนี้ for you to ให้อยู่ที่ 270,000 นะคะ VIP เอาไหมคะ อย่าสบตานะคะที่ฉันถือว่าเรียกทันทีนะคะ 270,000 ครั้งที่หนึ่ง 270,000 ครั้งที่สองพลอยชมพูไหมลูก เอาผ่อน หนูนั่งอยู่หลังพี่ขวัญเลยลูกสองหลังจากปรึกษานายทุนแล้ว ทางยูสรินส่งสารมาว่า
เพื่อการกุศลค่ะ300,000ถ้วนก็ได้
กะเพรา กะเพราลูกเอ้ย300,000แล้วลูก
สุดยอดเลยครับกะเพรา
พี่จะพอ300,000มันจำเลขง่ายพี่นอนน้อย300,000ครั้งที่หนึ่ง
ใช่
คุณเจี๊ยบจากยูสรินไป300,000ครั้งที่ สอง Oh my god เราก็ต้องสู้นะคุณพี่ย้ำชื่อแบรนด์อีกทีค่ะ
เคที่ดอกับค่ะที่พี่กัฟเป็นพรีเซนเตอร์กับเคที่ดอด้วยเราเลยต้องสนับสนุนเป็นพิเศษ เอาไปที่ 327,000
327,000เพราะคุณกราฟยังมีภาพว่าเป็นพรีเซนเตอร์เคที่ดอทางเราเป็นแบรนด์เราจะทอดทิ้งก็ไม่ได้ 327,000 กราฟลูก
สุดยอดมากครับ
327,000 ครั้งที่หนึ่ง จากเคที่ดอ 327,000 ครั้งที่ สองคุณปูปยาอย่าขยับนะคะที่ฉันชี้ทันทีนะคะ และ ทางวัดสันคะดิฉันไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับทางฝั่งผู้ค้า เขาฟาดฟัน เรื่องทำบุญก็เรื่องหนึ่งกลับก็เรื่องหนึ่ง คุณเจี๊ยบยูสรินค่ะ
ตามน่ารักมาก แล้วเราก็เป็นคู่ค้าที่ดีของวัตสัน
แม่ ให้เท่าไหร่คะ
370,000
ว้าว นิชาสู้ไหมลูก กะเพราอยู่ที่ 370,000ค่ะ 370,000ใช่หลักหมื่น 370,000จากยูสรินครั้งที่หนึ่ง ช้าๆน้องช้าๆน้อง 370,000จากยูสรินครั้งที่สอง ใครขยับตัวเสยผมบอนับแล้วนะคะตอนนี้ 370,000ครั้งที่สามยูสรินค่ะ และตอนนี้เรียนเชิญตัวแทนจากยูสรินขึ้นมาบนเวทีกลับเดินไปรับเลยลูก และได้น้องกลัฟพยุงข้อศอกค่ะพี่เจี๊ยบขึ้นมาบนเวที ตุ๊กตานี้น้องกะเพราฝากพี่กัฟเซ็นลายเซ็นนะคะแล้วก็มอบให้กับ คุณเจี๊ยบนะคะตัวแทนจากยูสรีนค่ะยูสรีนเป็นคู่ค้าที่น่ารักกับทางวัดสันมาโดยตลอดและวันนี้เรามีการนำเงินรายได้ไปทำบุญด้วยนะคะขอบคุณที่ร่วมสนุกกับเรานะคะพี่เจี๊ยบค่ะ เอาละค่ะ กลับต้องอุ้มตุ๊กตามอบให้กับคุณเจี๊ยบนะคะ รายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายจากตุ๊กตาตัวนี้ 370,000 บาทนะคะ จะมอบให้กับสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถโดยไม่หักค่าใช้จ่ายค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ที่ประมูลไปคุณเจี๊ยบจากยูเซรีนค่ะ และขอขอบคุณคุณกลัฟคณาวุฒิอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ เราจะ protect น้องกระเพราอย่างดีนะ